ประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่เป็นดราม่าซึ่งเป็นดราม่าอยู่พอสมควรเลยนะตอม
ครับ
ก็คือเกมคู่ระหว่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านเจอกับ หนองบัวพิชยะนะครับอ่ะเกมนี้เนี่ย
อืม
ทาง บีจี เองเนี่ยในการจัดตัวน่าสนใจคือคือเท่เจริญศักดิ์ก่อนหน้าไม่ไม่ได้ลงสนามในเกมนี้แน่ๆแหละเพราะว่าตอนที่มาแถลงข่าวของไทยรัฐเนี่ยผมคุยกับเท่เท่ยังเจ็บอยู่ นะครับยังยังไม่พร้อมที่จะลงอยู่แล้วนะครับแต่
ครับ
ชนาทิพย์เองธีรศิลป์เองเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนัดนี้นะ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงไง
อืม ครับ
นะครับแฟนๆเองก็อาจจะตั้งคำถามถึงการจัดตัวผู้เล่นของเทกุระบุรินะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับแต่เกมนี้เนี่ย บีจีได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เนาะ นะครับจากธีรศิลป์แดงดา
ครับ
นะครับก็ลงมาเป็นตัวสำรองยิงนาทีสักสี่สิบเจ็ดได้ไหม
อ่าสี่สิบเก้าประมาณนั้น
อ่าสี่อ่าประมาณ
นะครับแล้วก็หนองบัวเนี่ยตีเสมอได้นาทีเจ็ดสิบจากทางวีรยุทธ์ศรีวิชัย
อ่าอ่า ครับ
นะครับ คือตัวสำรองที่ส่งลงมาเนี่ยมีธีรศิลป์
ครับ
นะครับแล้วก็วริชูทองชนาทิพย์ยูฮานฟานดี้แล้วก็ชนานันท์
อืม
นะครับส่วนสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยก็มีพิสารชินภัทรคริสติยอง มาโคบารินี่นะครับกฤษดากาแมนนะครับโนสุดาศิวกรสัญชัย
ครับ
ธวัชชัยเมลวินลอเรนเซนนะครับแล้วก็รานิวซานตาน่า
อืม
นะครับ
นะครับ แต่เกมนี้ผลปรากฏว่าอย่างที่เราบอกไปเนาะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแน่นอนว่ามันก็มีประเด็นดราม่าอยู่พอสมควรนะนะครับสำหรับทีม
ครับ
บี จี เนี่ยซึ่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นทีมที่ดราม่าเยอะมาก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลการแข่งขันต้อม
อืม
นะครับ
นะครับ
อย่างรูปการเนี้ยคือเล่นในบ้านเนี่ย แพ้ ระยองมาละหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
อ่าเสมอชนะแค่นัดเดียวคือชนะเชียงรายแล้วก็เกมเนี้ย
ครับ
เสมอ
ครับ
นะครับส่วนนอกบ้านน่ะชนะสุโขทัยมาได้นะ
อืม
นะครับอ่ามีเกมสะดุดกับราชบุรีที่เหลือสิบตัวแล้วแพ้ ก่อนที่จะมาคุมทีมรอบนี้เขาไม่เคยทีมคุมทีมแพ้ในบ้านเลยนะ
อืม
แต่
สถิติเขาดีในบ้าน
ใช่ นะครับสถิติดีในบ้านนะครับ ก็เออแต่กลับมาครั้งนี้เองเนี่ยนะครับกลายว่าเล่นในบ้านแล้วพอ แฟนบอลอาจจะเห็นว่าแพ้ด้วยเนาะ
อืม
นะครับแล้วก็อาจมีสะดุดในเกมล่าสุดซึ่งแฟนๆก็ตั้งคำถามนะครับว่าเออ บี จี เป็นอะไรนะครับ เกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทีมงานของเราเนี่ยลงลงภาคสนามด้วยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปที่สนามนะครับมันมีภาพหลังเกมครับที่แฟนบอลของ บี จี ลงไปที่สนามนะ
อืม
นะครับ เอออันนี้เป็นภาพก่อนที่แฟนบอลจะลงไปสนามเนาะ
ครับ
ก็ก็ลงไปถามว่าเฮ้ย ประมาณว่าแบบคุณเล่นเต็มที่แล้วหรออะไรประมาณเนี้ย นะครับมันก็เดือดอยู่เหมือนกัน
อืม
อ่าเนี่ยอันนี้เลย
โอ้โหคือลงมาแบบ ลงระยะประชิดอะนะครับก็ลงมานี่แหละตามภาพเลยก็คือมาตามมาถามแหละอาจจะขอเคลียร์
ครับ
หรือว่าอาจจะถามเลยว่าเออทำไมพวกคุณเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะว่าว่าพูดว่าอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเอาจริงเขาก็ต้องโดนรวบออกไปโดนกันออกไปเพราะว่าตามกฎเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัย
อืม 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 อืม
นะครับแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นที่ไม่ถูกใจแฟน บี จี ก็ทำให้ต้องลงมาพูดคุยกันหน่อย
อืมแต่คือลงไม่อ่ะอย่างที่ต้อมบอกลงไม่ถูกต้องแหละ
อ่า
แน่ๆนะครับแต่ลงมาเนี่ยเออ มันก็ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็คงแฟนบอลบีจีก็เก็บกดอ่ะแต่อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็คงผิดกฎทางไทยลีกด้วยแล้วมันเป็นความอันตรายของนักฟุตบอลด้วยแต่โอเคเราไม่ได้บอกว่าพี่เขาจะไปทำอะไรนะแต่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย
อ่าใช่ ครับ ครับ
นะครับอ่ะลงมาอย่างนี้แน่นอนก็โอเคลงมาไม่พอใจกับผลงานว่าเฮ้ยพวกคุณวิ่งกันเต็มที่แล้วหรือยังนะครับแล้วก็วันนี้
อืม อืม
ที่ ทีมงานของเราตั้งคำถามว่านักเตะ บี จี เนี่ย ไม่วิ่งจริงหรือไม่ นะครับอ่ะถ้าได้ดูเกมเนี่ยผมว่าอืม
อ่า
มันก็ บี จี ก็เป็นฝ่ายที่จริงๆครองบอลได้เยอะกว่านะ
ครับ
หกสิบสองต่อ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
นะครับโอกาสยิงของ บี จี เนี่ย ยี่สิบสาม ครั้งนะ
ครับ
ตรงกรอบไปหกครั้งส่วนหนองบัวพิชยะเนี่ยเก้าครั้งตรงกรอบไปแค่สองครั้ง
อืม
ปัญหาของ บี จี คล้ายๆกับเกมที่ระยองที่เขาแพ้ต้อม
ครับ
เกมกับระยองเนี่ยโอกาสเยอะมากๆแต่สุดท้ายก็ยิงไม่เข้า
อืม
นะครับเอ่อเวลาทีมเล็กมาเจอกับทีมมาเจอกับ บี จี พอตั้งรับเหนียวๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอเดียของการเล่นของ บี จี อ่ะ มันก็อาจจะ ไม่ไม่ไม่ดีพอมั้ง
อ่า
นะครับในมุมมองนะนะครับมันทำให้ไม่สามารถจะเจาะได้ส่วนคำถามคือว่านักเตะ บี จี ไม่วิ่งจริงไหมสำหรับผมนะสำหรับผมที่ดูอ่ะ
ครับ อ่า
ผมมองว่า คือ หนองบัวเขาก็รับอ่ะ
แท็กติกแหละ
เออ
เป็นแท็กติก
ใช่คือมันจะไปวิ่งแบบโอ้โหหาจะวิ่งยังไงดีอ่ะมันก็คงวิ่งลำบากนะเพราะว่าอ่ะเกมรับเกมรับหนองบัวเยอะอย่างเงี้ย
อืม
บีจี
ครับ
เขาก็คงเคลื่อนแหละเคลื่อนไปแต่สุดท้ายเนี่ยความเฉียบคมในช่วงช่วงท้ายเกมของ บี จี อาจจะไม่มี มีโอกาสเยอะนะ
อืม ครับ
อ่ะอย่างที่เห็นแล้วก็ยิงออกไปเองบ้างประตูเซฟบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
นะครับมันทำให้ บี จี เองก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อกที่จะเอาประตูที่สองได้
ครับ
นะครับ
เออก็ อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของอ่านักเตะไม่วิ่งจริงไหมผมว่ามันก็ คิดได้หลายมุมแหละ
อืม
นะเป็นเพราะว่าเรื่องของอาการตั้งรับของทางหนองบัวด้วย
ครับ
นะครับก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวลองดูกันใหม่นะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้แหละมันทำให้นักเตะเองเขาก็ต้อง
อืม
อ่าไปเขาเรียกว่าไงไปพัฒนาหรือว่าไปปรับปรุงหรือว่ารวมทั้งอ่าทีมงานทั้งสตาฟโค้ชหรือว่าตัวเทกุเองเขาก็รับรู้เหตุการณ์นี้
อืม
นะครับ
อ่ะมีมีภาพเหตุการณ์นี้ด้วยนะตอมอ่ะ
ใช่เพียภาพเป็นภาพเหตุการณ์ที่อ่าช่างภาพของเราพี่บอยถ่ายไว้แหละนะครับทำทั้งภาพนิ่งแล้วก็เอาทั้งคลิปอะนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่อ่าเหมือนกับว่า
อ่า
แฟนบอลบนอัฒจันทร์เนี่ยถือโทรโข่งนะครับแล้วก็ตะโกนถามนักเตะบีจีว่าพวกคุณทำเต็มที่กันหรือยังนะครับเคารพการตัดสินใจของพวกคุณทุกคนผมไม่ได้เชียร์พวกคุณเพื่อให้เสมอหรือแพ้ผมต้องการชนะในบ้านแฟนบอลทุกๆท่านมาพวกคุณเต็มที่กันหรือยังผมต้องการให้คุณเล่นเพื่อแฟนบอลคุณเห็นใจแฟนบอลไหม
อืม
อ่านะครับก็เหมือนว่าตอนนี้เป็นจังหวะเหตุการณ์ที่นักเตะเขาก็
นะครับ จบไปแล้วเนาะ
อาเท่เท่อย่างที่โบบอกก็คือเจ็บไม่ได้ลงเล่นนะครับแล้วก็ทยอยทยอยเข้าไปซึ่งถ้าหลังด้านข้างเนี่ยก็ตะโกนตามในคลิปที่
อ่าอ่า อ่า
TikTok ของไทยรัฐเราลงไป
อืม
นะครับแล้วก็จะมีพอเข้าไปแล้วก็จะเป็นทางสันติภาพ
อืม
สันติภาพเนี่ยเดินมาคุยกับแฟนบอลที่ตะโกนนั่นแหละ
อืม
นะครับ
อ่ามันมีจังหวะที่เนี่ยอันนี้ตอนเดินนะแต่
อ่าเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวมีภาพต่อนะก็คือว่าเป็นจังหวะที่แฟนบอลครับผมจำไม่ได้ว่าโซนนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรนะแต่ผมกลัวเรียกผิด นะครับ อ่าเนี่ย ตอนนี้เท่เนี่ย ไม่ได้ลงนะ
อ่ะ
มีการมาเอ้ยโทษสันติภาพ
สันติภาพ สันติภาพ
เออ เนี่ย ก็มีการ ตอบโต้กันไปมาแต่สันติภาพเนี่ยเขาเขาไม่ได้ไป ต่อว่าหรืออะไรบอกว่าพี่ใจเย็นๆอะไรประมาณนี้
อืม
มีเสียงไหมทีมงานขอขอช็อตตรงนี้ได้ไหมปล่อยเสียงนิดนึงว่าเขาตอบโต้อะไรกัน มีเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ค่อยเห็นนะ
อืม
สำหรับเหตุการณ์นี้อ่ะเดี๋ยวเรารอรอไล่มาทีละช็อต แล้วก็ขึ้นจังหวะที่เขาเดินไปก็ เข้ามา อ่ะโซน S นะเขา มีคนบอกว่าโซน W หรือโซน S
อ่าโอเค นะครับก็เนี่ยเป็นเสียงการโต้กันไปโต้กันมานะครับแต่ผมว่า ก็เข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
คือ มันมีคอมเมนต์ที่ว่าเอ้ย เอ่อแฟนบอล เอ่อไม่เอาดีกว่ามันก็เป็นการไปดูบอลน่ะมันยังไงก็ต้องดื่มอ่ะ
อ่า
อ่ะสุดถูกไหมแต่
อ่าคือคือจะบอกว่าบางท่านนั้นอาจจะมีกึ่มกึ่มบ้างอ่าพูดอาจจะอ่า
แล้ว เออใช่ใช่ใช่แต่อันนี้ผมไม่รู้นะเท็จจริงยังไงอันนี้อย่าอย่าโกรธกันนะทั้งทั้งแฟนบอลหรือว่าแต่ผมว่าโอเคเขาก็เชียร์เขาก็มาเชียร์กันแบบว่าด้วยใจอะเนาะ
อ่า อ่า ครับ
นะครับอ่ะนักเตะผมก็เชื่อว่าเขาก็เล่นกันเต็มที่อะนะครับแต่
อืม
โอเคทั้งสองทีมหรือว่านักเตะหรือว่านักฟุตบอลน่ะ ผมว่า สโมสรฟุตบอลน่ะยังไงก็แล้วแต่ มันก็ต้องทำซึ่งกันและเพื่อกันและกันแหละ
ครับ
ถูกไหม
อ่า
อ่านักฟุตบอลทำเพื่อสโมสรแฟนบอลเนี่ย ก็ เข้ามาเชียร์ก็เพื่อให้สโมสรสำเร็จนะครับต่างฝ่ายก็ต่างต่างเชื่อ
ผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์พี่คนนี้ก่อนนะอ่าบอกว่าไปรายการไหนเขาก็ไม่อ่านคอมเมนต์ผม <laughs> ผมคงเป็นตัวซวยของรายการนั้น จริงน้อย รายการนั้นจริงน้อยเนื้อต่ำใจว่ะเห็นอยู่เดี๋ยวอ่านอ่านให้แล้วนะครับอ่านให้แล้วนะครับอ่านะครับอ่า
เออ เออ ชื่ออะไรคุณดาเหรอ
ดาดา อ่ะเดี๋ยวติดต่อทีมงานติดต่อ inbox มาทางไทยรัฐสปอร์ต Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับเดี๋ยวส่งของรางวัลไปให้เลย
ครับ อือหือ
นะครับโอ้โหนี่งององอแฟนคลับ
เนาะ
รายการไหนไม่ดูรายการเรา
เออ
อ่านให้นะจ๊ะ
เออ
อ่ะต่อเลยแล้วกันนะครับจริงๆอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ ผมไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาในวงการฟุตบอลไทยมีภาพแบบนี้หรือเปล่า
ครับ เออ
แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเราเห็นกันมาบ่อยแล้ว
เออ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในบุนเดสลีกานะครับหรือว่าอิตาลีรวมทั้งญี่ปุ่นเองก็มี
อ่า
นะครับอันนี้กัมบะโอซาก้า
อันนี้เป็นเหตุการณ์อะไร
นะครับเป็นนักเตะกำของกัมบะโอซาก้า
เออ อ่าใช่คือเอ่อที่ต่างประเทศนะครับผมว่าไอ้เรื่องอย่างที่เกิดที่ บี จี เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องปกติเรื่องหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
นะครับของสโมสรกับแฟนบอลคุณลองนึกดูว่าถ้าไม่มีแฟนบอลเนี่ยสโมสรเนี่ย คุณจะเตะคุณจะอยู่ยังไงอะ
อยู่ไม่ได้ ใช่อยู่ไม่ได้
เตะบอลให้ใครดู นะครับเอาแค่ว่าเตะ เตะเล่นไปเพื่ออะไรก่อนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ทีมงานของเราไปหามาว่ามันมีช่วงหนึ่งที่กัมบะในฟอร์มไม่ดีเนาะ
ครับ อืม
นะครับแล้วเขาก็ให้นักเตะทุกคนเนี่ยเข้าไปคุยกับแฟนบอลว่าเฮ้ยมันเกิดสาเหตุอะไรทำไมถึง ฟอร์มถึงเป็นอย่างนี้
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับคุณเชื่อไหมล่ะว่าแฟนบอลเขาก็ด่าเหมือนกันแหละ
อ่า
เอาด่าไหมอย่างนี้ด่าไหม
ได้
หรือว่าโอ้ดีแล้วไม่เป็นไร เล่นหมาไม่แดกเลยอย่างเงี้ย เล่นต่อไปไม่ใช่ผมว่าคงไม่พูดอย่างนั้นหรอก
โอ้คุณพวกคุณเล่นไม่ดีกันเลยนะครับพวกคุณต้องเล่นให้ดีนะครับ
เออ ใช่
ไม่ได้พูดอย่างนี้
เออแล้ว แล้วที่ผมเคยดูวันเนี้ยพอเขาพูดเสร็จเนี่ย
ครับ
ใช้คำว่าด่าเสร็จเนี่ย
อืม
นักฟุตบอลญี่ปุ่น
ก็น้อมน้อม
เคารพ ใช่
ขอบคุณ
ใช่
รับฟัง
รับฟัง
อืม
นะครับขอบคุณที่ด่าไม่เขาก็รับน้อมรับแล้วแหละว่าเออเขาจะคงกลับไปเพราะว่า มันก็ต้องต้องทำเพื่อให้แฟนบอลครับคุณลองคิดดูถ้า ทีมผลงานไม่ดีแฟนบอลก็ไม่อยากเข้าอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าทีมงานทีมผลงานดีเขาก็ อยากจะเข้ามาเชียร์อยากมาให้กำลังใจซึ่งแฟนบอลเนี่ย เป็นส่วนสำคัญของการทำสโมสรฟุตบอลนั่นแหละ
ใช่
นะครับทุกคนอยากเห็นสโมสรที่ตัวเองรักเนี่ยประสบความสำเร็จกันอยู่แล้วนะครับ
นะครับอ่ะก็จริงๆแล้วมันมีหลายการนะทั้งพวก เอ ซี มิลาน นะครับรวมทั้งดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็มีมาประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวอย่างที่เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันนะครับอ่ะดูของเรื่องของสถิติแล้วกัน
ครับ
นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับของ บี จี เนี่ยนับตั้งแต่เทกุเข้ามาเลขสองทั้งหมดสิบห้านัดนะครับสถิติในบ้านเองก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้อ่านของเราด้วยอ่าคอมเมนต์อ่านแล้วนะครับ
อ่า
อ่านะครับอ่ะทั้งหมดสิบห้านัดนะครับฤดูกาลที่แล้วสถิติในบ้านเนี่ยนะครับชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งได้มาทั้งหมดสิบสองแต้ม นะครับแล้วก็สถิตินอกบ้านชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามได้มาทั้งหมดสิบสามแต้ม นะครับอันนี้คือสถิติที่เทกุเข้ามาเลข
อืม
สองนะครับสิบห้านัด
อ่ารอบสอง อ่า
รอบสอง
ครับ
นะครับแล้วก็สถิติฤดูกาลนี้ของ เทกุนะครับทั้งหมดหกนัดสถิติในบ้านชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สี่แต้มแล้วก็สถิตินอกบ้านชนะสองเสมอไม่เคยเสมอแล้วก็แพ้หนึ่งได้มาหกแต้มอันนี้ก็เป็นสถิติที่นำมาฝากกันแล้วกันว่าอย่างที่พี่โบบอกไปตอนต้นแล้วว่า
อ่า
เขาเปลี่ยนไปเยอะ
อ่า
เรื่องของสถิติเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับมีสัมภาษณ์หลังเกมของทางมากาโตะเทกุระโมริหรือว่าเทกุซังด้วยนะครับให้สัมภาษณ์ มีประเด็นสำคัญนะครับเทกุบอกว่าช่วงซ้อมฟีฟ่าเดย์เนี่ยชนาธิปมีกังวลเรื่องขาหนีบ
ครับ อืม
เขาไม่ได้พร้อมสมบูรณ์เลยสตาร์ทเป็นสำรอง
อ่า
อันนี้หนึ่งประเด็นแรกที่ที่ถามว่าเรื่องของเจ
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็บอกเทกุบอกว่าเหมือนเราจะชอบมีปัญหาเวลาที่พอเรารู้ผลการแข่งขันคู่อื่นที่ล่าแชมป์ด้วยกัน
อืม
ดูก่อนนะครับเราน่าจะมีความเร่งในการที่จะเอาชนะ
อ่า
หรือเอาประตูจนขาดความแม่นยำแม่นยำในการจบสกอร์
ครับ
นะครับเราไม่ได้เป็นแชมป์เก่าแล้วก็ยัง ไม่เป็นทีมที่เคี่ยวในการเก็บสามคะแนนทุกนัดนะครับเราสามารถสร้างโอกาสได้ค่อนข้างเยอะจนวินาทีสุดท้ายแต่เรายังขาดความนิ่งในการจบสกอร์ก็ต้องปรับตรงนี้
อืม
นะครับอ่ะสุดท้ายเทกุบอกว่าพอเราไม่สามารถเก็บสามคะแนนในบ้านได้
ครับ
ก็อาจจะมีอารมณ์ร่วมกับเกมค่อนข้างสูงแน่นอนว่าเราต้องไปทำการบ้านให้มากกว่านี้เพื่อที่เราจะตอบแทนแฟนบอลด้วยผลการแข่งขันให้เขารู้สึกภูมิใจกับทีม
อืม อืมนะครับอ่าก็ เขาบอกว่า
นะครับ
เอาเอ่อ อัน อันไหน บี จี ใช่ไหมอ่ะแฟนบอล อ๋อโอเคสำหรับแฟนฟุตซอลใช่ไหม
อ๋อแฟนฟุตซอลเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวเราจบเรื่องไทยลีกเรื่องบอลไทยแล้วเดี๋ยวพูดคุยเรื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยกันต่อ
อ่าเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกัน อ่า อ่าเขาบอก บี จี เงินพร้อมสนามพร้อมนักเตะพร้อมแฟนบอลแฟนบอลพร้อมแต่โค้ชไม่ค่อยพร้อมลุ้นเหนื่อยพอๆกับเทนฮาก <laughs> เฮ้าเทนฮากชนะนะ
อ่า
เออ
แต่พวกนี้ก็รู้เทนฮาก
เออ
ในบ้านเจอบาร์ลี่แมนยู ดูไทยรัฐดูช่องไทยรัฐอ่ะเอาเอาเรื่องนี้ก่อน
เออดูไทยรัฐ ผมว่าเลขสอง บี จี น่าจะเสริม นักเตะต่างชาติแน่นอนครับโอ้โหแค่นี้จะเดินกันชน เดินชนกันที่โรงอาหารมาแล้ว
จะจะไม่พูดภาษาต้องพูดอย่างนี้จะไม่พูดภาษาไทยอยู่แล้วจะไม่พูดภาษาไทยอยู่แล้ว
เออ นะครับ คืออ่าเรื่องของเทกุมันก็น่าสนใจว่าอ่ะคิดเห็นยังไง
อ่า
ว่าเทกุเองเนี่ย เฮ้ยพอแล้วหรือยังหรือว่าจะทำทีมต่อ นะครับแต่ แหม่ สำหรับ
อืม
อ่ะต้อมคิดว่าไง
เทกุ ผมว่าก็ถ้ารอบนี้ยังยังได้เท่านี้
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนแปลง
อืม
เอาพูดกันตามตรงนะเพราะว่า
ครับ
บี จี สถานะของเขาเนี่ย ขอไม่ใช่ทีมระดับกลางตารางนะเขาคือหัวของวงการฟุตบอลไทย
ครับ อืม
นะครับทั้งสนามตัวผู้เล่นระบบทุกอย่างธุรกิจหรือแม้แต่มีเดียของเขาเนี่ย
ครับ
นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อืม
ถึงเวลาแล้วถ้าถ้ายังยังแบบนี้ผมว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ต้องมีสไตล์การเล่นที่อ่า
อืม
อ่าเป็นของตัวเอง
ครับ
นะครับมีนักเตะที่มัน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 ต้องมีแนวทางของตัวเองที่ชัดเจน
อืม อืม
นะครับสำหรับ บี จี
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ